คนสกลนครทุกท่านครับผมพสุธา โกมลมาลย์อาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จะมาบอกทุกท่านว่าตื่นครับ ตื่น ทำไมต้องตื่น เพราะ ใน ที โอ อาร์ ฉบับนี้ ท่านไม่ได้อะไรเลยนอกจากดอกเบี้ยเงินกู้ ฟังดีๆนะครับ คนสกลนครนอกเขตเทศบาลไม่ได้อะไรเลยนอกจากเงินกู้ เพราะใน ที โอ อาร์ บรรจุชัดว่าจะทำในเฉพาะพื้นที่เขตเทศบาลสกลนคร โพนาแก้วอำเภออื่นๆเอาไปอย่างเดียวคือดอกเบี้ย นี่คือเขตพื้นที่บริหารจัดการทั้งหมด เขตพื้นที่เทศบาลห้าสิบสี่ตารางกิโลเมตรโพนาแก้วจะย้ายเข้าไปอยู่ไหมครับ มีพื้นที่บริหารจัดการน้ำท่วมหนึ่งร้อยหกตารางกิโลเมตร เกณฑ์ไปถึงโพนาแก้วไหมครับ เอาไปแต่ดอก เพราะฉะนั้นเวทีวันนี้ตื่นครับทุกท่าน ที โอ อาร์ ฉบับนี้ทุกท่านต้องได้อ่าน เนื่องจากท่านจะไม่ได้อะไรเลยเวทีแห่งนี้ท่านรู้ไหมว่าท่านจะมาทำเพียงสร้างความชอบธรรมให้กับเงินกู้ สามแสนห้าหมื่น ล้านเท่านั้น ประการต่อมาที่ท่านจะต้องตื่นได้แล้วคนสกลนคร ในเอกสารของท่านมีฉบับนี้หรือเปล่า ดูในซองเอกสาร ในซองเอกสารจำเป็นจะต้องมีข้อมูลเผยแพร่โครงการของรัฐ เพื่อให้ท่านได้รู้เพื่อให้ท่านตาสว่างแต่มีไหมครับในเอกสารของท่านเปิดดู มีไหมครับมีกี่ท่านครับยกมือหนึ่ง คนอื่นล่ะครับ เวทีรับฟังความคิดเห็นแต่ไม่มีข้อมูลเผยแพร่โครงการของรัฐ ทำไมทำไม โอเคครับไม่เป็นไรครับผมจะเล่า อ่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ ในเขตพื้นที่บริหารจัดการน้ำของจังหวัดสกลนครตีไว้แล้วตาม Module B ทู แค่นี้ครับ มีโครงการก่อสร้างอะไรบ้างมีโครงการก่อสร้างอย่างที่ท่านนายกโกมุตได้พูดไว้คือขุดลอกคลอง แต่คำถามก็คือ ท่านได้ลงไปดูข้างล่างหรือยังครับ ไม่บอกคลองยาวเท่าไหร่ กว้างขนาดไหนใช้งบประมาณเท่าไหร่ ซึ่งใน ที โอ อาร์ บรรจุไว้ชัดเจนว่า ในนั้นจะมีการเวนคืนพื้นที่ด้วย บ้านใครอยู่ใกล้ๆระวังให้ดีนะครับ ถามว่าข้อมูลพวกนี้ทุกท่านรู้เรื่องกันหรือยัง ผมมีข้อกังวลอยู่ สี่ห้า ข้อจะเล่าให้ฟังนะครับหนึ่งการเผยแพร่ข้อมูลไม่มีประสิทธิภาพเพราะท่านไม่รู้ว่า จะก่อสร้างที่ไหน จะก่อสร้างอย่างไร จะก่อสร้างด้วยรูปแบบใด ซึ่งเมื่อเราไม่มีข้อมูลที่ชัดเจน เราไม่สามารถรับฟังหรือให้ข้อคิดเห็นแก่ท่านได้ เนื่องจากข้อมูลในมือไม่เพียงพอ อันที่สอง ใน Module B สอง เนี่ยนะครับไม่ครอบคลุมพื้นที่โดยเฉพาะประตูน้ำสุรัสวดีซึ่งเป็นพื้นที่ปัญหาหลัก ที่ส่งผลกระทบต่อการท่วมและแล้งของพื้นที่ในจังหวัดสกลนคร ในเขต พื้นที่ บี ทู บี สอง ไม่ได้รวมไปถึงพูดแค่ว่าเดนน้ำลงไปเท่าไหร่แต่คำถามคือถ้าเดนน้ำลงไปยิ่งเยอะแต่ประตูน้ำไม่เปิดเนื่องจากไม่มีการบูรณาการการจัดการในพื้นที่น้ำก็ท่วมเหมือนเดิม ดังนั้นข้อกังวลคือควรจะไปจัดการกับประตูปอดนั้นด้วย อันที่สามเนื่องจากไม่มีแบบก่อสร้างในสามลำห้วยที่ชัดเจนเราจึงไม่ทราบว่าบ้านของเราพื้นที่ของเราจะถูกเวนคืนหรือไม่ ซึ่ง เราไม่รู้ว่าเราจะได้ผลกระทบอย่างไร เพราะในการเผยแพร่ข้อมูลจำเป็นจะต้องบอกด้วยว่าเราจะกระทบอะไรบ้างบ้านเราจะถูกเวนคืนหรือไม่แล้วการจัดผังที่ดินบ้านของท่านจะถูกเป็นพื้นที่ห้ามก่อสร้างหรือไม่ซึ่งไม่มี อันที่สี่ตรรกะของโครงการนี้เกิดขึ้นจากน้ำท่วมใหญ่ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สกลนครปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ท่วมที่เดียวคือบ้านโพนาแก้วอำเภอโพนาแก้วแต่ โครงการนี้ไม่ลงไปตามตรรกะน้ำท่วมในพื้นที่แต่มาสร้างในเขตพื้นที่เทศบาลสกลนครซึ่งกลับหัวกลับหางตรรกะโดยสิ้นเชิง อันสุดท้าย เราจะทราบได้อย่างไรว่า ถ้าเราเสร็จเวทีนี้แล้ว คนที่ทำสัญญา ที โอ อาร์ จะยอมแก้แบบตามเรา เนื่องจากในสัญญา ที โอ อาร์ ได้ลงงบประมาณไว้แล้วว่าจะใช้เงินเท่าไหร่ในพื้นที่ไหน มันมีผลกระทบอย่างเดียวที่ผู้ว่าจ้างใน ที โอ อาร์ จะบอกพวกท่านก็คือ กรุณาไปดูเอกสารเผยแพร่ มันจะบอกว่า ถ้าท่านอยู่ในเขตพื้นที่ก่อสร้างถ้าท่านปลูกข้าว รีบรีบเกี่ยวผมจะทำงาน มันจะบอกหนึ่งอย่าง มันจะบอกอย่างที่สองคือ อย่าเพิ่งปลูกเพราะผมจะทำงาน แต่มันไม่บอกเลยว่าเราจะได้ค่าชดเชยเท่าไหร่ ตื่นครับพี่น้องครับ อ่านให้ดีครับ เราอย่ามาสร้างความชอบธรรมให้เวทีที่เราไม่ได้รับผลได้เลยจะได้อย่างเดียวคือดอกขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขออนุญาต